เบียร์เดอะวอยซ์โต้ข่าวโซฟาร้อนรัก นัวแฟนคนอื่นในงานปาร์ตี้ ด้านฝ่ายหญิงจัดเป็นชุดไม่แตะเบรก กำลังเป็นเรื่องราวร้อนๆในตอนนี้ค่ะ กับกรณีที่เพจดังออกมาแฉถึงปาร์ตี้คริสต์มาสที่มีนักร้องดังจากเวทีประกวดหนึ่งไปร่วม แต่กลับกลายเป็นว่านักร้องได้ไปมีอะไรกับหนุ่มในงาน โดยมีแฟนสาวของหนุ่มคนนั้นอยู่ด้วย กลายเป็นความฉาวสุดคาว ถึงขั้นที่เพื่อนของนักร้องประกาศตัดเพื่อน และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะเบียร์เดอะวอยซ์คนที่ถูกพาดพิง ได้ออกมาพูดแล้วใน Facebook ด้วยบอกว่าเบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่ข่าวออกไป 100% และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะ กล้องวงจรที่ว่าคือติดอยู่ที่โซนที่ควรอยู่และก็มีให้เห็นตลอดค่ะว่าทำอะไรบ้าง จนกลับบ้านเลยค่ะ ตามนี้จริงๆ ในขณะเดียวกันค่ะฝ่ายหญิงที่โดนทำร้ายจิตใจได้ออกมาโพสต์ข้อความเป็นชุดๆ ผ่านทุกช่องทางทางโซเชียล ทั้งที่บอกว่าเชื่อในเรื่องผลของการกระทำเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรในทุกการกระทำอย่านอกใจกันถ้าไม่มีความสุขก็แค่เลิกกันไป เพราะการที่ถูกหักหลังทั้งที่เราซื่อสัตย์มาตลอด มันเจ็บและฝังใจไม่มีวันลืม นอกจากนี้ยังพบว่าก่อนหน้าที่เบียร์เคยมีข่าวฉาวในเรื่องคลิปหลุด ก็พบว่าฝ่ายหญิงเคยออกมาโพสต์ปกป้องว่า ถ้าเกิดใครจะมาโพสต์ว่าขอวับคลิปหลุด จะขอ unfriend ทันที เพราะขยะจัดๆด้าน Facebook เจ้าคุณพระโรส เพนิวงศ์วชิรภักดิ์ได้ออกมาเล่านิทานที่เป็นดังมหากาพย์ในเรื่องนี้ โดยเปรียบเทียบกับเจ้าหญิงเจ้าชาย และเป็นเหตุการณ์ในช่วงวันคริสต์มาส โดยที่มีการเล่าว่าปาร์ตี้นี้เป็นปาร์ตี้ที่เพื่อนๆชวนกันมาที่คอนโด และเจ้าชายได้ชวนเจ้าหญิงขายถั่วมาปาร์ตี้ด้วยกัน ทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้ง และปกติเวลาปาร์ตี้ก็จะชวนกันแค่เจ้าชายเจ้าหญิง และกลุ่มเพื่อนเท่านั้น ซึ่งในงานปาร์ตี้ก็สนุกสนานกันไป พอตกดึกฝั่งเจ้าหญิงก็ไปนอนไม่รู้เรื่องในห้องนอน แล้วก็ตื่นมางงๆ จากนั้นเจ้าหญิงก็เดินไปที่โซนโซฟา และโป๊ะภาพของเจ้าชายกำลังจูบนัวกับสาวขายถั่ว แต่ยังไม่ถึงขั้นมีอะไรกัน แต่ถ้าช้ากว่านี้อาจจะเลยเถิด เจ้าหญิงถึงกับอึ้งเหตุการณ์ต่อหน้ามาก หลังจากนั้นเจ้าชายบอกว่าหมดรักกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็จบรักกับเจ้าชายในคืนนั้น แล้ววันต่อมาเจ้าชายและหญิงขายถั่วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช้ชีวิตปกติ ส่วนเจ้าหญิงได้แต่เสียใจ และได้อวยพรเจ้าชายและเจ้าหญิงขายถั่ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ